สวัสดีครับ เริ่มปีใหม่มาเพียงไม่กี่วัน Samsung ก็ส่งอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ล่าสุดของปีพ.ศ. 2566 ให้กับสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy ในซีรีส์ S22 มาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ วิธีการเช็คและอัปเดตทำได้ง่ายๆ ด้วยการเปิดการตั้งค่าของระบบ แตะอัปเดตซอฟต์แวร์ แตะดาวน์โหลดและติดตั้ง โดยเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้จะมีหมายเลขเวอร์ชันเป็น S908EXXU2BVKN ขนาดไฟล์เล็กๆ ไม่ใหญ่มาก แค่ 136 เมกะไบต์เท่านั้นครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเช่นเคย โดย Samsung แจ้งว่าปรับปรุงความเสถียรของฟังก์ชันโดยรวม และปรับปรุงความปลอดภัยของอุปกรณ์แล้ว อย่างไรก็ตามระดับ patch ความปลอดภัยยังคงเป็นของ 1 ธันวาคม G 2022 เหมือนในเวอร์ชันก่อนหน้า ไม่มีการอัปเดตอะไรนะครับ นอกจากนี้ยังมีการระบุรายการแอป ที่อาจได้รับการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดหลังการอัปเดตซอฟต์แวร์ โดยเพื่อนๆสามารถดูรายชื่อแอป ได้จากที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ
ภายหลังการอัปเดตหลายคนบอกว่าแบตเตอรี่อึดขึ้นอย่างชัดเจน ผมเองก็พบว่าแบตเตอรี่ไม่ลดเร็ว ใช้งานได้นานขึ้น
เพื่อนๆที่อัปเดตแล้วใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้าง
แบตเตอรี่ดีขึ้นหรือต่างจากเดิมแค่ไหน
ปัญหาอะไรที่เคยเจอและได้รับการแก้ไขแล้ว ปัญหาอะไรยังคงอยู่ หรือเจอปัญหาอะไรใหม่ๆ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ